เอาละครับ เราก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกขี้เกียจนะครับ แล้วก็เบื่อนะครับผม ไม่รู้จะเล่นแบบอะไรนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาค้นพบนะครับ นั่นก็คือสถาปนิกอาคารนะครับผม ใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม วิศวกรอาคารเปล่า ไม่รู้ผมแปลผิดแปลถูกช่างมันแล้วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ คนที่ไม่เก่งอังกฤษนะครับผม แล้วก็จะไปลองเล่นกันนะครับผม เนี่ยโหลดช้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเป่านกหวีดเนี่ยผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแรงงานของผมเนี่ยผมต้องใช้ทุกคนให้เป็นหน้าตาอย่างนี้เลยคอยดู เข้าเกม เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้เสียงเพลงเสียงเพลง มันมีที่ปุ่มปิดเสียงไหมปุ่มปิดเสียงรู้สึกจะไม่มี ผมไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่ามันเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมเราก็ต้องมา ลุ้นเอานะครับ แล้วนี่เรามาทำอะไรที่นี่ วิ่งไม่ได้ ให้เราไปไหน เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ นี่มันคือที่ซื้อคนงานอัปเกรดคนงานปะเนี่ย กดไปแล้ว ห้า แล้วได้อะไร โอ้ นี่ไงคนงาน ทำไมนายช่างเดินช้าอะไรอย่างนี้ อ้าวทุบ อ้าว เอ้ย ทำไม ทุบอันเดียวเดินไปเลย เดินไปไหน เดินไปไหนของแก แกเอาอะไรมาให้ฉัน โอ้ เงินเหรอ นี่ เก็บเงินมาเลย ห้าเหรียญ นี่เรามีสิบเหรียญละ อัพคนเพิ่มกัน อัพคนเพิ่ม อ่า ตอนนี้เราสร้างกำลังสร้างอะไรอยู่อะ เอ๊ะ อันนี้ที่บอกเปล่า อ่า เราอยู่ อะไรอะ อเมริกา อ๋อ โครงการปัจจุบันของผมใช่ไหม เป็นอะไรอะ เออ ผมอ่านไม่ออกอะ อ่า ทาวน์โฮมเหรอ เฮาเฮาหรืออะไร อ่า ผมแปลไม่ถูกอะครับ เพื่อนๆ อ่า มันแปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ เอาช่างมันแล้วกันครับผม ขี้เกียจแปลไม่งั้นนาน โอเค คนงานเราทุบ ทุบ ทุบ เดี๋ยวเราก็จะรู้เอง อ่า เดี๋ยวนะ อ๋อ น่าจะเป็นรถบ้านมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนรถบ้านปะ อ่า เดี๋ยวนะ อาจจะใช่ เป็น อาจจะเป็นรถบ้านก็เป็นไปได้นะครับ อ่า ถ้าผมแปลไม่ถูกนะ Trailer Trailer Home Trailer Home เหรอ Trailer Home เอ่อ Trailer Home น่าจะเป็นรถบ้านมั้ง คิดว่านะ โอเค ได้มาห้าสิบเหรียญแล้ว อัพไป อันนี้อัพเป็นเลเวลคนงาน อันนี้เบิกเงิน แล้วสองอันนี้คืออะไรอ่ะ สองอันนี้มันคืออะไร ความเร็วเหรอ อันนี้ความเร็วใช้สิบ ความเร็วใช้สิบ อันนี้น่าจะเป็น ความแข็งแกร่ง น่าจะเป็น Attack ปะ โอ้โห สามร้อย ให้ตายเถอะซาร่า เอ้ย คนงาน ไอพวกลูกน้องของข้าเร็วๆ รีบทำ เพิ่ม speed ให้เลยอะ ทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ย เก็บเงินมา ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร กดดู สิบเก้า สิบเก้า เพิ่มอะไรอะ คุณต้องการเพิ่มแปดตัว ซื้อ Robux สิบเก้าบาท โอ้ ไม่มีตังค์ ตังค์ไม่มี เราจน เราจนสุดๆไปเลย เราเล่นแบบใส่ฟรีนี่แหละ เพราะเราจน ถึงเราจะมีดาบใหญ่ มีชุดเท่ๆ มีเขาเท่ๆ เราก็จนเหมือนเดิม เราไม่ได้รวยอะไร อัพคนงานไป เอ้ย ใช่ไหม รถบ้านใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เออ อันนี้มันเหมือนว่าจะมีหลายประเทศนะ ถ้ามันมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอดูซิ อู้ นี่ไง มีอังกฤษ คนอื่นเขามีประเทศอื่นแล้วอะ ทำเราอยู่อังกฤษ อ๋อ มันเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ เปอร์เซ็นต์ในการก่อสร้างเหรอ อ๋อ เอ้ย นี่ไง คนที่ว่าอยู่เมืองอื่นแล้วอะ อันนี้มันอยู่ที่ไหนอะ อ่า แปลไม่ถูก อ่า ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสกำลังสร้างเครื่องบินแน่นอนเลยเนี่ย มันเครื่องบินจริงด้วย โอ้โห ทำไมคนงานมันเยอะกว่าเรา ไม่ได้ เรายอมไม่ได้ คนงานมันเยอะกว่าเรา แปดสิบแล้ว ร้อยกว่าแล้วครับผม ร้อยกว่าแล้ว เราต้องได้คนงานเยอะๆ อัพมาเก้าได้คนงานกี่เนี่ย สอง สี่ หก แปด เก้า โอ้โห เลเวลละตัวใช่ไหม เฮ้ย ท้อซะแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว เปลี่ยนเกมเล่นเถอะ เอ้ย ไม่ได้สิ เราเข้ามาแล้วเราต้องเล่นให้ถึงที่สุด เพื่อท่านผู้ชม เราอุตส่าห์หายหน้าหายตาไปตั้งนาน เราต้องกลับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ ยังไงเราก็ต้องข้ามประเทศให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยหยุดเล่นแล้วกัน แล้วมันจะใช้เวลานานแค่ไหน เราไม่อาจทราบได้ แต่เราก็จะพยายามไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> เนี่ยเพื่อนเรามันก็ยังเท่าๆเรากันอยู่ตั้งเยอะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเราสงสัยเราต้องเก็บ เก็บเงินสักสามร้อยไหมอัพ เพิ่ม attack ความความแข็งแกร่งสักหน่อย ความแข็งแรงแบบแข็งแรงแล้วเราสามารถแบบสร้างได้เยอะๆไง แล้วนี่คืออะไรคนงาน The Fed เหรอ ไหนดูซิคนงาน The Fed โอ้โหร้อยเก้าสิบเก้า Robux หุ่นยนต์คนงานหุ่นยนต์สามตัวร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้เอ่อน่าจะเพิ่ม ความแข็งแกร่งสามคูณสามมั้งอันนี้ไม่รู้อ่านไม่ออก อ่าอันนี้ช่างดับเพลิงมั้งกุญจี <laughs> กุญจี ทำไมเป็นรูปกุญจีอย่างนั้นน่ะ โทรหาเพื่อนบ้านของคุณ <laughs> เพื่อความช่วยเหลือกุญจีอะเรียกกุญจีอะช่วยบ้านกุญจี กุญจี เอ้ยเกือบแล้วเกือบสามร้อยแล้วเกือบสามร้อยแล้ว อืม เอามาเร็วเอาตังค์มา อืมสวยสามร้อยแล้วครับ เอ่อเพิ่มเงินสิบเก้าอ่ะอันนี้อะไร เพิ่มความเร็วเวลาเหรอ อันนี้เพิ่มคนงานอันนี้เพิ่มเงิน ไหนอัพเป็นเวลสองเพิ่มมาเป็นหนึ่งพันให้ตายเถอะซาร่า มึงสามร้อยนะเว้ยทำไมมึงคูณเยอะจัง รถบ้านเราจะเสร็จแล้ว เสร็จสิเสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จแล้วเดี๋ยว ขอเปิดดูสิ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหมงั้นเราไม่เปิดแล้วกันนะเพราะมันไม่มีปิดเสียงเพลง ถ้ามันมีปิดเสียงเพลงเนี่ยผมว่าดีมากเลยแต่มันไม่มีไง เซ็งจริงๆ ทำไมถึงไม่ไม่ โอเคครับผมอัพคนงานเพิ่มได้ รอบนี้เป็นอะไรเหรอ อ่ามันคืออะไรรอบนี้ อ่า เป็นร้านค้าทั่วไปนะ อัพเป็นร้านค้าเหรอ อืม ร้านค้าบ้านมึงหน้าตาอย่างนี้เหรอ เข้าไปดูได้ไหม เอ้ยเข้าไปได้มีอะไร กำแพงไม่มี โอ้โห มึงสร้างหรืออะไร เออ คนอื่นเขาสร้างรถทงรถไถแต่กูมาสร้างอะไรบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ย เอาละเดี๋ยวข้ามเวลาไปสักนิดนึง เอ้ยเพื่อนๆในที่สุดโครงการที่สองเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ ดีใจจุงเลยรอตั้งนานเนิ่นนานมาตั้งสองสามนาที ไหนดูโครงการที่สามนี่มันคืออะไรนี่ โครงการที่สามเป็นอะไรอะ กังหันลมป่ะ น่าจะกังหันลม เดี๋ยวผมอัพคนมายี่สิบคนความเร็วเท่าไหร่ละ อัพความเร็วเป็นเก้าแล้ว เออสงสัยต้องอัพ attack เพิ่มแล้ว ความแข็งแกร่ง เนี่ย มึงหัดออกกำลังกายมั่งนะ แล้วก็ทำเร็วๆหน่อย อู้พันหนึ่งเพิ่มเป็นสองพันสาม อยากจะร้องไห้ ทำไมมึงแพงอย่างนี้ นี่เราต้องไล่เก็บเหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญพวกนี้มันเพิ่มเยอะมาก มันให้เราเยอะมาก ดูสิ ปุ๊บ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  อื้อหือ ดีกว่ามาเก็บเหรียญพวกนี้ ไปเก็บของบ้านคนอื่นได้ปะ ได้ได้ได้ เขายังไม่รู้ เขายังไม่รู้ เขายังไม่รู้ครับ เราไม่รู้ เราปลอมตัวเป็นคนงานเหมือนเขาครับ ปลอมตัวเป็นคนงานของเขาครับ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ เฮ้ย จะไปเก็บไม่ได้ อีผมว่ามันน่าจะแบบว่า เราสามารถปล้นเหรียญเขาได้นะ แล้วก็แบบว่ามีปืนอะไรอย่างเงี้ย เอาไปยิงตูมถล่มเลย แข่งกันไง เออ สามารถสร้างแบบแรงม้าป้องกันได้ มันน่ะ มันควรมีเกมอย่างนี้นะ มันต้องควรมีนะ ไม่มีไม่ได้ มันต้องควรมีสิ อืม ได้มาอีกเจ็ดร้อย ปื๊บ อัพอะไรดี อัพ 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 อัพคนดีไหม อัพคนน่าจะดี อัพ อัพอีกไม่ได้ เงินเบิด เงินไม่พออีกแล้ว ทำไมให้เงินน้อยจังวะ มีคนงานยี่สิบคน ยี่สิบกว่าคน แต่ทำไมทำช้าอย่างนี้ อ้าว เงินไม่พอ อัพ speed เอง โอ้ย กังหันลมเนาะ กังหันลม มันกังหันลมจริงปะ ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกังหันลมเลยอ่ะ อืม อ่ะ ผมจะบอกนะครับ เหตุผลที่ว่าผมหยุดยาวนะครับผม ที่ผมหายไปนานนะ ผมจะบอกว่าที่ผมหายไปนานก็เพราะว่าผมเอาคอมนะครับ ไป อ่า ลง Windows ใหม่ เพราะว่า Windows เก่า ผมเป็น Windows เจ็ด แล้วทีนี้มันทำให้ผมแบบ อ่า คอมมันมีปัญหานิดนึง แล้วก็ผมก็ไปอัปเกรด ไปอัพ เอส เอส ดี ด้วยนะครับผม เพื่อให้การ อ่า ทำอะไรได้เร็วขึ้น เปิดหน้าโปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเค แล้วผมก็ เงินมันก็ไม่ค่อยมีเนาะ มันก็ไม่รู้จะอัพอะไรให้มันดีขึ้นอะ หาเงินผมเนี่ยจนมากเลย <laughs> แค่ร้อยเดียวก็ไม่มี <laughs> แต่นะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ว่ามากดติดตามนะครับ หนึ่งร้อยคนนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับผม รักทุกคนมากเลยครับผม ให้กำลังใจผมแบบ โอ้โห หนึ่งร้อยคนแล้วอะ รู้สึกภาคภูมิใจ อ้าว เสร็จเฉย อยู่ดีๆก็เสร็จ โครงการต่อไปเป็นอะไร เอ่อ อะไร รถ เทเลอร์ รถเทเลอร์เหรอ รถบรรทุกปะเทเลอร์อะน่าจะเป็นรถบรรทุกหรือมั้ง นัง โอเค <coughs> ตอนนี้ผมอยากข้ามเมืองมากอะข้ามเมืองมากอยากข้ามเมืองเพิ่งโอ้โหยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โหต้องเล่นกี่นาทีผมต้องเล่นนานแค่ไหนเนี่ยถึงจะแบบ ข้ามได้เนี่ย ไม่ได้ละ มันไม่ได้มันได้ไม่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 ได้ ต้อง ต้องเติม Robux บ้างละ แต่ไม่มีเงินอะเอา Robux จากไหนเอาเงินเอาเอาเติม Robux จากไหนถึงจะได้ rate ถูกๆ rate สูงๆวะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนนะครับมีแนะนำได้นะครับผมว่าร้านไหนนะครับให้ rate ดีนะครับผม ผมจะไปเอา rate นั้นแหละครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรา รอให้ผมข้ามเมืองให้ได้ก่อนโอเค เจอกันครับตอนที่ผมข้ามเมืองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมในที่สุดเราก็เสร็จสิ้นภารกิจกิดกิด รอมาประมาณยี่สิบกว่านาที ไม่ถึงหรอกผู้เล่น แต่มันก็นานอะ นานมากเลยอะดูสิผมอัพไปอัพคนงานไปห้าสิบ อัพคนงานไปห้าสิบ อัพอ่า speed สามสิบสาม อัพ strength หก เอาสิความแข็งแกร่งถึงกับหกอะเอาสิยังไงอะ มันความแข็งแกร่งมันอัพแพงมากเลยอะบอกเลยอะแพงสุดๆเลยในที่สุดเราก็ได้เลื่อนขั้นไปสักทีเราได้ย้ายประเทศเราอะประเทศต่อไปเราจะไปประเทศอะไรอ่ะดีอ่ะเราจะไปเที่ยวไหนดีอ่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นไหมเกาหลีเปล่า อืมจะรู้ได้ยังไง เอ้ยไปครับ ใช้งบประมาณศูนย์บาทในการเที่ยวรอบนี้ เออ ก็ไม่แปลกไปเท่าไหร่นะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ใดกันหรือ เดี๋ยวนะครับผม อ้าวคนงานหายเบิด คนงานฉันอย่าบอกนะฉันต้องมาเริ่มศูนย์ใหม่ นั่นไง ศูนย์ใหม่ แล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ใดกันเนาะ ขอเวลาอีกไม่นานขออ่านแป๊บนึงเพราะเราอ่านไม่ค่อยออก เอ่ออยู่ เอ่ออยู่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 อะไรวะ เอ่อเดี๋ยวนะ เอ่อ อังกฤษ เหรอ ฮะ เมื่อกี้เราไม่ได้อยู่อังกฤษเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอใช้เครื่องแปลนิดนึง เพราะเมื่อกี้เหมือนเราจะอยู่อังกฤษแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่อังกฤษหรืออยู่อะไรอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ก็อังกฤษนี่ เอ๊ะ งง อ้าว หรือว่าเมื่อกี้เราอยู่ที่ไหน โอ้ช่างมันแล้วกัน ถือว่าเราอัพไปแล้วนะครับ ก็เราก็ได้มาอยู่อังกฤษนะฮะ หลังจากเมื่อกี้เราอยู่ที่ไหน เราจำไม่ได้แล้ว เออ หรือว่าเราอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านของเพื่อน เพื่อน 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 ขออ่านหน่อย เมื่อกี้เราอยู่ที่ไหนเพื่อน เพื่อนเราขออ่านนิดนึง เอ่อ ครั้งที่แล้วเราอยู่ที่ เอ่อ อ๋อ ครั้งที่แล้วเราอยู่ที่อเมริกา เออ โอ้ สมองสมอง ให้ตายเถิดซาร่า เอ้ย เอาล่ะครับผม ในการที่จะเล่นด่านนี้นะครับ เราต้องมีความอดทนสูงมาก แล้วก็เราต้อง พยายามนะครับผม เออ เหนื่อย <laughs> พยายาม พยายามอัพคนแล้วก็ speed กับ strength นะครับผม แต่ว่าอัพคนดีกว่านะ คิดว่านะ นะครับ เออ แล้วก็เหมือนค่าเงินมันจะเพิ่มใช่ไหม เหมือนจาก เออ นี่ไงจากห้าบาทเราได้มาเป็นสิบบาท เอ้ยห้าสิบบาท เพิ่มมา อ่า คูณสิบ อืม คูณสิบ โอเค สวย โอเคครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ขี้เกียจแล้ว รอนานขี้เกียจแล้ว จบคลิปเลยดีกว่า